สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคน มาพบกับคุณครูปุ๊อีกแล้วนะคะ ในรายวิชาภาษาไทยค่ะ วันนี้คุณครูปุ๊จะมาสอนในบทที่สามค่ะ เรื่องภัยเงียบค่ะ ไปดูกันเลย ก่อนที่เราจะเข้าสู่บทเรียนนะคะ มาดูข้อตกลงกันก่อนนะคะ ข้อตกลงข้อที่หนึ่งนะคะ ให้นักเรียนดูวิดีโอเรื่องภัยเงียบก่อน คุณครูปุ๊จะลงคลิปวิดีโอเรื่องภัยเงียบไว้ให้นักเรียนศึกษาก่อนนะคะ ต่อไปนะคะ ข้อที่สอง ให้นักเรียนเปิดหนังสือเรียนภาษาพาทีบทที่สามเรื่องภัยเงียบหน้าที่สามสิบเก้านะคะ ถึงหน้าที่สี่สิบหกค่ะ พอเราเปิดหนังสือแล้ว ข้อที่สามนะคะ คุณครูปุ๊จะให้นักเรียนฝึกอ่านจับใจความสำคัญจากเรื่องนะคะ แล้วเราไปเข้าสู่เนื้อหากันเลยค่ะ
เพื่อนๆในชั้นประถมศึกษาปีที่ห้าไม่ว่าเพื่อนผู้หญิงหรือเพื่อนผู้ชายต่างยกนิ้วให้กิ่งว่ามีฝีมือในการใช้เครื่องคอมพิวเตอร์ระดับแนวหน้าคนหนึ่ง จะไม่ให้กิ่งเก่งได้อย่างไรในเมื่อพี่ทศซึ่งเป็นพี่ชายลูกพี่ลูกน้องซึ่งกำลังเรียนวิศวกรรมคอมพิวเตอร์เป็นผู้สอนให้จนกิ่งมีความรู้ก้าวหน้าเกินหลักสูตรสามารถซ่อมเครื่องได้บ้าง ถึงแม้กิ่งจะมีความเชี่ยวชาญเรื่องคอมพิวเตอร์แต่กิ่งก็ไม่ชอบอยู่หน้าจอนานๆกิ่งกลัวสายตาสั้นสมองไม่ปลอดโปร่งเพราะขาดการออกกำลังกายกิ่งจะใช้คอมพิวเตอร์ก็ต่อเมื่อมีความจำเป็น กิ่งว่างอยู่หรือเปล่าลูกช่วยส่งอีเมลถึงป้ารัฐหน่อยถามป้ารัฐว่าอยากได้อะไรจากเมืองไทยบ้างป้าสุจะไปเดือนหน้าแม่จะฝากไปให้ ป้ารัฐคือพี่สาวแม่ที่ไปทำงานต่างประเทศส่วนป้าสุคือเพื่อนของแม่ซึ่งจะไปเยี่ยมลูกชายที่ไปเรียนอยู่ประเทศเดียวกันกับป้ารัฐ กิ่งก็เป็นธุระจัดการให้แม่อย่างเรียบร้อย
เก่งเก่งช่วย search หาคำอารยชนกับอนารยชนหน่อย
ใช้เวลาไม่นานกิ่งก็สืบค้นข้อมูลออกมาได้ อารยชนคือคนที่มีความสุขตั้งอยู่บนรากฐานของศีลธรรมและกฎหมายคนที่เจริญแล้ว อนารยชนคือคนที่ยังไม่เจริญคนป่าเถื่อน
เก่งเก่งช่วยหาคลิปอาร์ตสวยๆมาทำหน้าปกด้วยนะ
เจ้าค่ะนายท่านข้าน้อยรับปฏิบัติ วันหนึ่งพี่ทศกลับบ้านด้วยสีหน้าเคร่งเครียดจนพ่อต้องถามขึ้น
เป็นอะไรไปล่ะทศหน้าบอกบุญไม่รับเลย สอบตกเหรอ ก็ยายป่านเพื่อนผมน่ะสิ ชอบแชทดีนัก เอามาคุยอวดว่าได้แชทกับฝรั่ง แลกรูปกันดู ฝรั่งหล่อเชียว ยายป่านเห่อมากกว่าได้ฝึกภาษาโต้ตอบกันอีก อันเนี้ยดีจริง ภาษายายป่านดีขึ้น แต่ที่แย่นี่สิ เฮ้อ
พี่ทศหยุดพูดเกาหัวแล้วหยิบแก้วน้ำขึ้นมาดื่มขาดจังหวะในการเล่าจนกิ่งทนไม่ได้ แย่ยังไงพี่ทศเล่าเร็วสิ
ฝรั่งมากรุงเทพนัดเจอกัน ยังดีที่ยายป่านชวนยายฟางไปด้วย พอไปเจอเข้าจริง กลายเป็นฝรั่งแก่อ้วนพุงพลุ้ย เอารูปใครมาหลอกก็ไม่รู้ ยายสองคนนั้นก็พูดอะไรไม่ออก เพราะฝรั่งทำท่าไม่รู้ไม่ชี้ สองคนนี้เลยตกกระไดพลอยโจรเขาบอกว่าอยากกินอาหารไทยอร่อยๆ สองคนนี้ก็พาไป พอกินเสร็จ ฝรั่งตบกระเป๋ากางเกงหาสตางค์ให้วุ่น แล้วบอกว่าทำกระเป๋าสตางค์หาย ทำหน้าตาน่าสงสาร ขอให้ยายป่านจ่ายไปก่อน แล้วจะคืนให้ทีหลัง ป่านกับฟางต้องเทกระเป๋ามารวมกัน โชคดีที่มีเงินพอจ่ายอ่ะ
โถเอ้ยแล้วนี่ยังจะคบกันต่ออีกไหม
โอ้ย สองคนนั้นน่ะสาปส่งเลย ตอนป่านจะไปเข้าห้องน้ำ เจอพนักงานเสิร์ฟเขาเข้ามาบอกว่าฝรั่งคนนั้นน่ะอยู่พัทยา ไม่ได้อยู่เมืองนอกหรอก หลอกอย่างนี้มาเยอะแล้ว โชคดีนะที่ป่านพาเพื่อนไปด้วย ไม่งั้นคงถูกหลอกไปทำไม่ดีไม่ร้ายแน่ ตอนนี้ตำรวจกำลังจับตาดูอยู่ รู้ไหมว่ายายป่านน่ะคว้าข้อมือยายฟางเผ่นตัวเปลวไม่ต้องล่ำลา ชาตินี้อย่ามาเห็นหน้ากันอีกเลย เก่งระวังนะ อย่าไปเที่ยวแชทกับคนแปลกหน้า ถ้าเกิดมีอะไรที่ไม่ชอบมาพากลขึ้นแล้วก็บอกพี่แล้วจะจัดการให้
กิ่งนั่งเงียบไม่อยากบอกใครว่ากิจกรรมสุดท้ายที่กิ่งชอบทำเมื่ออยู่หน้าจอคอมพิวเตอร์ก็คือการเข้าห้องสนทนาทางเว็บไซต์ เริ่มแรกกิ่งจะสนทนากับพี่ต่ายลูกป้ารัฐเป็นประจำแล้ววันดีคืนดีก็มีคนเข้ามาแทรกร่วมสนทนาด้วย จ๊ะเอ๋ขอคุยด้วยคนนะคะชื่อเจี๊ยบค่ะเรียนอยู่ปีสองรักเด็กชอบฟังเพลงไม่โกหก เราเป็นเพื่อนกันได้ไหมคะ ตั้งแต่วันนั้นมาทั้งสามคนก็สนทนากันเป็นประจำ แต่ตอนหลังพี่ต่ายห่างไปหน่อยเพราะเรียนหนักพี่เจี๊ยบใจดีมาก รักเด็กจริงอย่างที่ว่ามีคำแนะนำสั่งสอนที่ดีๆให้เสมอ ไม่ว่าจะเป็นปัญหากับเพื่อนหรือการเรียน เรื่องเพื่อนชื่ออ้อนั่นพี่ว่าน้องกิ่งเฉยๆไว้ดีกว่าเดี๋ยวพอเขาหายโกรธเขาก็กลับมาดีเหมือนเดิมแต่ถ้าน้องกิ่งยิ่งโกรธตอบเรื่องจะไปกันใหญ่นะ เชื่อพี่เถอะ จริงอย่างที่พี่เจี๊ยบว่าพอกิ่งทำตามคำแนะนำอ้อก็โทรมาขอโทษคืนดีเป็นเพื่อนกันเหมือนเดิม พี่เจี๊ยบพี่เจี๊ยบกิ่งอยากรู้ความหมายของคำว่าคนเจริญกับคนโง่พี่เจี๊ยบหาให้กิ่งหน่อยได้ไหมคะ สบายมาก พี่บอกได้เลย พี่เพิ่งอ่านหนังสือของหลวงพ่อปัญญามา ท่านบอกไว้ว่า คนเจริญย่อมรู้จักใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์ หมั่นหาความรู้ใส่ตน แต่คนโง่ใช้เวลาว่างด้วยการนอนหลับ คุยแต่เรื่องไม่เป็นสาระ โอ้โห สุดยอดเลยพี่เจี๊ยบ กิ่งมีแต่พี่ทศเป็นพี่ชาย กิ่งจึงยึดพี่เจี๊ยบเป็นพี่สาวอย่างเหนียวแน่น แม้ไม่เคยเห็นตัวจริง ได้แต่ส่งรูปให้ดูกัน แต่แปลกที่รูปพี่เจี๊ยบจะเห็นหน้าไม่ค่อยชัด ซึ่งพี่เจี๊ยบบอกว่าเป็นการถ่ายรูปแบบศิลป์ กิ่งไม่เคยมีความลับใดๆกับพี่สาวคนนี้ ในบ้านมีเรื่องอะไร พี่เจี๊ยบรู้หมด พี่เจี๊ยบ วันนี้กิ่งนับสตางค์ในกระปุกออมสิน พี่เจี๊ยบเชื่อไหม กิ่งมีเงินตั้งเกือบหกพันแน่ ตั้งแต่วันนั้นพี่เจี๊ยบหายไป ไม่มาเข้าห้องสนทนาเหมือนเคย กิ่งเหงามาก เคยคุยกันอยู่ทุกวัน หลังจากหายไปสองอาทิตย์ พี่เจี๊ยบก็กลับมา แม่พี่ไม่สบายมาก ลำพังเงินเดือนพ่อไม่พอค่ายา พี่ต้องไปทำงานพิเศษ แต่ก็ไม่ได้มากเท่าไหร่ แม่จะผ่าตัดอาทิตย์หน้าด้วย พี่ไม่รู้จะทำยังไง พี่เจี๊ยบเอาเงินของกิ่งไปรักษาแม่ก่อนไหม กิ่งผู้บริสุทธิ์แสดงความมีจิตใจดี เอื้อเฟื้อแก่ผู้ลำบาก พี่เจี๊ยบปฏิเสธเสียงแข็ง อ้างความไม่เหมาะสม ผู้ใหญ่จะมาเอาเงินเด็กได้อย่างไร พูดกันอยู่นาน สุดท้ายกิ่งก็ชนะ ตกลงพี่รับก็ได้ แต่กิ่งต้องให้พี่จ่ายดอกเบี้ยนะ พี่จะรีบหาเงินมาคืนกิ่งให้เร็วที่สุด แล้วพี่เจี๊ยบก็อธิบายวิธีการโอนเงินผ่านธนาคารด้วยเครื่องฝากอัตโนมัติ เรื่องนี้ไม่ยากสำหรับกิ่ง เพราะกิ่งเห็นแม่โอนเงินไปให้คุณยายหลายครั้ง หลังจากโอนเงินไปแล้ว จนเวลาผ่านไปสามเดือน ก็ไม่มีการตอบรับกลับจากพี่เจี๊ยบ กิ่งคงถูกหลอกแน่ๆ แล้วกิ่งก็เล่าเรื่องให้พี่ทศฟัง พี่ทศไม่ดุน้องสาวแม้แต่คำเดียว
โชคดีแล้วที่กิ่งไม่เป็นอะไร เสียเงินแล้วก็เสียไป หาใหม่ได้ แต่ถ้ากิ่งต้องเสียตัวหรือเสียชีวิต ครอบครัวเราคงทนไม่ได้แน่ ภัยมีอยู่ทั่วทุกหนทุกแห่ง มันมาโดยที่เราไม่รู้ตัว ไม่ทันได้ระวัง ถือเป็นบทเรียนแล้วกันนะน้อง
จริงๆ อย่างที่พี่ทศว่า เงินทองของนอกกาย ถ้าไม่ตายเสียก็หาได้ แต่ที่เสียใจและเสียดาย คือความดีที่มีให้ ถูกภัยเงียบเข้ามาทำลายโดยไม่ทันตั้งตัว